คดีของน้องชมพู่ถึงหูนายกแล้วรอบิ๊กตู่สั่งการ จากกรณีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่นะครับเด็กหญิงอายุ 3 ขวบเหตุเกิดที่บ้านกกกอกจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น โดยที่ล่าสุดครับเพจ Facebook อย่าหาทำได้ส่งเรื่องนี้ครับไปถึงเพจของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยเนื้อหาที่ว่า สวัสดีค่ะลุงประยุทธ์จันทร์โอชาเนื่องจากเพจอย่าหาทำได้ติดตามคดีน้องชมพู่มาตั้งแต่แรกเริ่มและเห็นว่าตำรวจเจ้าของคดีก็ยังไม่เคยออกมาชี้แจงถึงความคืบหน้าทางคดีเพื่อให้ผู้ติดตามข่าวทั้งเพจประชาชนรวมไปถึงสำนักข่าวได้ทราบเป็นผลทำให้ข่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างๆนานาตามการคาดเดาของโลกโซเชียลที่สำคัญญาติคนตายถูกตำรวจค้นบ้านโดยไม่มีหมายค้นแบบนี้เรียกว่าเกินไปหรือไม่เราจะหาใครมารับผิดชอบได้บ้างและสุดท้ายนี้อยากทราบว่าการตายของเด็กคนหนึ่งซึ่งไม่มีหลักฐานที่มากพอไม่มีกล้องวงจรปิดมันทำให้ตำรวจไทยที่เก่งระดับหัวกะทิไม่สามารถจับคนร้ายได้เลยหรือคะ และหากย้อนไปในปี 2500 หลายคดีจะคล้ายกับคดีนี้แต่ทำไมตำรวจถึงจับคนร้ายได้เพื่อคืนความยุติธรรมให้เด็กบริสุทธิ์คนหนึ่งทางเพจอยากขอให้ลุงสั่งการให้ตำรวจเจ้าของคดีเร่งดำเนินการหาคนผิดมาลงโทษโดยเร็วที่สุดเช่นเดียวกับคดีน้องสโนว์ที่มีผู้มีอิทธิพลเป็นคนก่อเหตุเพราะทางเพจคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการค้าไม้เถื่อนของคนในพื้นที่ซึ่งมันจะเป็นเหตุจงใจให้คดียืดเยื้อและถูกลืมในที่สุดโปรดพิจารณาจากเพจ Facebook อย่าหาทำ